ท้องฟ้ากว้างไกลเธอว่าไหม ไม่รู้ฉันกลัวเมฆก้อนใหญ่ ท้องทะเลก็ดูสดใส ไม่รู้ฉันกลัว
โตแล้วไปไหน
แค่ส่งมือให้ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไป
โตแล้วไปเป็น Coworking Space
คว้าดวงดาวที่อยู่
Coworking Space is a startup co-working community คือสถานที่ที่รวมตัวของผู้ประกอบการรายใหม่ที่กลุ่มสมาชิกสามารถแบ่งปันพื้นที่ในการทำงานร่วมกัน Why do you need to go? ทำไมคุณถึงจำเป็นต้องไป มาที่นี่จะได้แลกเปลี่ยนความคิด มุมมอง และความคิดเห็น รวมถึงประสบการณ์ต่างๆทางธุรกิจแน่นอนครับ สุดยอด แล้วทำอะไรกันบ้างอะ พวกเราขาย Membership เพื่อให้มีสมาชิกมาใช้พื้นที่ในการทำงานของเรา Space for Event คือการให้เช่าพื้นที่จัดงานอีเวนต์หรืองานมีตอัพต่างๆ และยังมีเวิร์กช็อปเพื่อเพิ่มเติมความรู้ด้านต่างๆให้กับสมาชิก มีใครทำหน้าที่อะไรบ้างอะครับ หน้าที่ทั้งหมดเราแบ่งเป็นทั้งหมด แปด ฝ่าย มี แอดมิน Digital Marketing Executive Director Business Development Director Deputy Director Events Manager Space Manager และ Mate ทุกหน้าที่มีความสำคัญใน Coworking Space แต่ละคนก็มีหน้าที่แตกต่างกันไป ดังนั้นการทำ Coworking Space จึงต้องทำงานกันเป็นทีม และมีการประชุมทีมอยู่บ่อยครั้ง บรรยากาศโดยรวมนะคะ ของ ฮับบ้าไทยแลนด์ เอกมัยซอยสี่ ที่ได้ไป Shadow นะคะ ที่นี่ก็จะเป็น Coworking Space ที่ร่มรื่นแล้วก็เงียบ แบบว่าเหมาะสำหรับการทำงาน เวลาทำงานเนี่ยก็จะรู้สึกผ่อนคลาย เพราะว่าแบบข้างในก็ตกแต่งด้วยแบบโทนไม้อะไรอย่างนี้ให้แบบมองแล้วดูสบายตา แล้วก็ ด้านนอกเนี่ย ก็จะมีแบบต้นไม้เยอะแยะ มีแบบว่าให้เราไปนั่งพักผ่อนได้ มีจักรยานให้ไปขี่ได้ มี แทมโปลีนให้ไปโดดเล่นได้ ก็ canteen ก็มีต้นไม้ใหญ่บังอยู่ด้วย ก็แบบว่าไม่โดนแดดไม่ไม่ร้อนเลยแบบมีลมเย็นๆตลอด ชั้นบนก็คือตรงทางบันไดก็จะมีป้ายเหมือนให้แบบถ้ากลางวันอยากสั่งอะไรก็ Delivery มาได้ แล้วก็จะข้างบนก็จะมีห้อง meeting สองห้อง แบบว่ามีห้อง private หนึ่งห้อง ตอนที่อยู่ที่นี่ก็มีความสุขมาก ขอขอบคุณพี่ๆทุกคน อันนี้ก็แบบว่าแบบได้ร่วมแบบ Power Lunch Party Tea Time ได้ ช่วยงาน Meet Up แม้ว่าแบบว่าจะไม่ได้อยู่จนจบ ได้เจอแบบพี่ๆคนอื่นที่มาคุยงานกับพี่คนพวกพี่ๆด้วย ก็แบบว่าได้เจออะไรใหม่ๆมากๆเลย ก็ขอขอบคุณนะคะ พี่ๆน่ารักกันทุกคน แล้วก็ขอบคุณสำหรับของขวัญ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ดูแลกันมาตลอดสิบวัน